เหตุแห่งการฟังธรรมไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาสั่งสมเหตุตรงนั้นไง
ครับ
นะเขาไปสนใจแต่ผู้พูดนะ ว่าเราอาจจะคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรก็ ปิดกั้นละ สนใจแต่คำพูด นะเอ๊ะทำไมท่านพูดอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
อืม
สนใจแต่ ตัวเอง สนใจแต่ตัวเอง มีจิตลบหลู่แข่งดีฟังธรรม นะ สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้
วันนี้เยอะเลยครับเนี่ย
ใช่ไหมอ่า
ข้อนี้
หรือว่าคอยจ้องจับความผิดพลาดด้วยการแสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง ก็จะมีคนคอยมอนิเตอร์เราแสดงธรรมยังไงแค่เอานิ้วชี้มาตัวเองก็ก็ ผิดละอะไรอย่างนี้นะทั้งที่เราชี้ในตัวเองเป็นร้อยนะทุกเรื่องใช่ไหมชี้ไปคนโน้นคนนี้เพื่อ คือเขาไม่มีอารมณ์ร่วมในการฟังธรรม
มี
ไม่มีอารมณ์ร่วม
มีปฏิฆะในการฟังธรรมอาจารย์
มีปฏิฆะพวกนี้จะฟังธรรมไม่รู้เรื่อง พระองค์จึงบอกว่าคนมีคุณสมบัติแบบนี้ แม้จะฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจเข้าสู่สมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง นะ ไม่อาจที่จะ รู้อรรถรู้ธรรมได้ เขาปิดกั้นตัวเขาเองไม่ได้มีใครไปปิดกั้นเห็นไหม
อืมครับ
เราไม่ได้ไปปิดกั้นไม่มีใครในในที่นี้ไปปิดกั้นการกระทำของเขาแต่เขาสร้างอกุศล ในจิตเขาเอง ให้ ตัวเขาเนี่ยปิดกั้น ตัวเขาเอง นะ เพราะเหตุแห่งการที่เขาก็ คิดว่าสิ่งที่เขารู้นะเขารู้หมดแล้ว หรือว่าถูกแล้ว นั่นก็คือเขาไม่ได้ใช้ คำของพระผู้มีพระภาคว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า แล้วเขาอาจจะไม่ได้แยกข้อมูลว่า ข้อมูลที่เขารู้เป็นข้อมูลของใคร ของคนที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าของพระพุทธเจ้า
ตามที่พระศาสดาทรงกำชับไว้
คือ ใช่ต้อง มีวาจาอ่อนหวานคือก็มันผิดมาตั้งแต่หลักการแรกไง
ครับ
หลักการแรกคือไม่ใช้คำศาสดา พอไม่ใช้ตถาคตภาสิตา
ครับ
มันก็ไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดได้แบบพระองค์บอกนะ
จริงๆอันนี้จริง
ซึ่งตรงนี้มันโยงไปถึงศรัทธาของเขา
เออศรัทธาผิด
ที่ศรัทธาที่เขามีต่อพระศาสดาเนี่ยมันน้อย เมื่อน้อยปุ๊บเนี่ย ศรัทธาเขาเนี่ยก็จะไปมีต่อ ผู้ที่ต่ำกว่าผู้เจ้าลงมานะ ซึ่งจะเป็นใครก็ตาม
ครับ
อย่างนี้ มันก็เกิดอย่างนั้นขึ้น ดังนั้นคำพระศาสดาพูดมาเนี่ย จริงๆเขาต้องเงี่ยหูลงฟัง นะถ้าเขามีศรัทธาจริง เขาจะต้องดูว่าเฮ้ยอันนี้พระพุทธเจ้าตรัส อันนี้ใครพูด นะ ดังนั้นสิ่งที่ปุถุชนสร้างขึ้นมาหรือพูดขึ้นมามันไม่อากาลิโก นะแม้มันจะดีวันนี้แต่วันหน้ามันอาจจะไม่ดีก็ได้
ครับ
มันไม่อากาลิโก แม้สิ่งที่เคยบอกว่าดีในแต่ก่อนวันนี้ก็ถูกเปลี่ยนแปลง มันไม่มีอะไรจีรัง มันอนิจจังตลอด
ครับ
นะ ดังนั้นเมื่อเมื่อเรามีสิ่งที่ดี ที่สุดคือ คำของพระศาสดา นะทำไมเราไม่นำคำของพระองค์มาใช้